ตอนเรายังเป็นเด็กๆ หลายๆ คนคงเคยหวังว่า ตุ๊กตามีชีวิต พูดได้ ร้องเพลง เต้นระบำได้ ทำอะไรๆได้สารพัด แม้แต่แอบซน ที่นี่ เวลานี้ หนูแตรและน้าฮีฮอทำได้ค่ะ
แต่
<laughs>
เราเสียงดังไปหรือเปล่าครับ
ไม่ดังเกินไปหรอกแต่แสบแก้วหูมากกว่าน่ะ เริ่มเลยมะ
เอาพวกเรา
เย้
ได้เวลาบันทึกหรรษา
ทำเสียงผิดหวังอย่างเงี้ยแสดงว่าพวกเธอไม่รู้จักบันทึกหรรษา
บันทึกหรรษาคือ เรื่องราวความเป็นมาของสิ่งที่น่าสนใจ ทำเป็นสมุดบันทึก คุณพ่อรวบรวมและเขียน คุณแม่กับพี่ชายพี่สาวทำสมุดขึ้น รูป ช่วยกันวาด และเราเหล่าตุ๊กตาแอบมาอ่านก่อนเตรนเตรน
ภายในห้องของเล่น ตอนนี้เป็นเวลาเช้าที่สว่างสดใสจริงๆ
โอ้โห หาย
เช้าเนี้ยอากาศดีจัง
ฮีโฮโฮ อากาศกำลังสบาย ลมพัดเย็น ฟ้าสดใส มาทักทายกันหน่อย
ใครครับน้าพูดถึงใครเหรอ
โน่นไง โน่นไงล่ะ เขาอยู่บนฟ้านู่นน่ะ
พระอาทิตย์เกี่ยวข้องกับลมฟ้าอากาศยังไงเหรอครับ
พระอาทิตย์น่ะเกี่ยวข้องและมีผลต่อสิ่งต่างๆในโลกนี้หลายด้านนะ นี่มาดูนี่สิ
แม้ว่าดวงอาทิตย์อยู่ไกลจากโลกถึง 149.6 ล้านกิโลเมตร แต่เราก็ได้สัมผัสแสงอบอุ่นทุกวัน เรามีกลางวันที่สดใสสว่างไม่ต้องเปิดไฟเลย แสงของดวงอาทิตย์ไม่ใช่สว่างและอุ่น ช่วยไม่ให้โลกมืดตึ๊ดตือและหนาวเป็นน้ำแข็งเท่านั้น หากยังมีประโยชน์ด้านอื่นด้วย เช่น ผ้าและอาหารหลายชนิด เมื่อผึ่งหรือตากแสงอาทิตย์จะแห้งไว ทั้งยังฆ่าเชื้อโรคบางส่วนได้ด้วย พลังงานจากแสงอาทิตย์ทำให้พืชและสัตว์เจริญเติบโต พลังแสงอาทิตย์ให้เชื้อเพลิง เช่น ถ่าน ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ เรารักดวงอาทิตย์จัง
หนูแตรก็รัก เพราะแสงอาทิตย์ทำให้หนูแตรมองเห็นอะไรอะไรและอบอุ่นสบาย เวลาคุณแม่ซักหนูแตรแล้วเอาไปผึ่งแดด หนูแตรตัวสะอาดหอมดี แต่หนูแตรน่ะไม่อยากนั่งจรวดไปเยี่ยมดวงอาทิตย์นะครับ กลัวตัวไหม้
ฮิโฮไม่มีใครกล้าไปหรอก ดวงอาทิตย์น่ะร้อนตั้งเกือบ 6,000 องศาเซลเซียสเชียวนะ แล้วทายซิว่ากว่าแสงของดวงอาทิตย์เดินทางมาโลกน่ะใช้เวลาเท่าไหร่
1 นาที
4 นาที 5 นาที
ชั่วโมงหนึ่ง
ผิดหมด แสงอาทิตย์ใช้เวลาเดินทางมาโลก 8 นาทีเชียวนะ
อ๋อ
แต่สมมติว่าจะขับรถไปเที่ยวดวงอาทิตย์ ไม่ใช่กินเวลาเพียง 2-3 ชั่วโมง หรือว่าเป็นเดือน กว่าจะถึงใช้เวลามากกว่า 200 ปีเชียวละ เรารู้แล้วว่า โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ กินเวลาประมาณ 1 ปี และเรารู้ด้วยว่าโลกเอียงหน่อยๆ ทีนี้เวลาโลกหมุนรอบตัวเอง และโคจรไปรอบดวงอาทิตย์ด้วยนั้น พื้นผิวโลกก็อยู่ไกล อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ต่างกัน ตรงส่วนป่องที่สุดของโลกใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่า แถวนั้นคือเขตเส้นศูนย์สูตร ก็เลยอากาศร้อนกว่าบริเวณขั้วโลกซึ่งไกลดวงอาทิตย์ ประเทศไทยอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรมาหน่อยนึง จึงจัดว่าอยู่เขตร้อน ทีนี้ดูดีๆนะครับ เมื่อโลกหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบดวงอาทิตย์ไปด้วยทำให้เกิดฤดูกาล อยู่ไกลก็เป็นฤดูหนาว ยิ่งถ้าประเทศที่อยู่ขั้วโลกเหนือและใต้ ยิ่งหนาวเย็นจนเป็นน้ำแข็งเลยละ
จะทำยังไงกันนะ ถ้าดวงอาทิตย์ดับไปอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีกนานมากเชียวละ แต่มีนิทานเรื่องหนึ่งนะ เล่าถึงดวงอาทิตย์ไม่ยอมทำงานละ
ฟัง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 ครับ
ฟังด้วยฟัง
ฟังฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วย
ขอฟังด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอพักสักหน่อยสิ รอเดี๋ยวนะ ไปหยิบหนังสือก่อน
น้าฮีฮอกลับมาพร้อมหนังสือนิทานค่ะ เรื่องเล่าว่า ดวงอาทิตย์ส่องแสงจ้าสรรพชีวิตเริงร่าทำหน้าที่ของตนอย่างเบิกบาน แต่ดวงอาทิตย์เองกลับเบื่อหน่ายชีวิตประจำวันเช่นนี้
นี่นานเท่าไหร่แล้วนะ 1 2 หรือ 3โอ้ย นานจังนานจนนับไม่ถ้วน คงสัก 4,600 ล้านปีเห็นจะได้ มองดูเจ้าโลกตั้งแต่ยังเด็ก จนวันนี้เรายังส่องแสงให้โลกอยู่ เหนื่อยและเบื่อจัง
แล้วดวงอาทิตย์ก็เห็นผู้คนแต่งตัวหอบข้าวของจะไปเที่ยวกัน
ไปพักร้อน ฮ่า ใครๆเขาก็ไปพักร้อนกันทั้งนั้นหลังจากทำงานหนัก <laughs> อยากไปมั่ง ถ้าจะดีนะถ้าเราไปเที่ยวสักบ้างเนี่ย
ไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าพระอาทิตย์ก็อยากไปพักร้อน แล้วโลกจะเป็นยังไงล่ะ
ว้ายเกิดอะไรขึ้น
ตายแล้วว้ายเหี่ยวว่าว้ายว้ายว้าย
พืชต่างๆเหี่ยวเฉาเพราะไม่มีแสงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ไม่รู้ว่าถ้าเขาหยุดทำงานจะมีผลต่อทุกชีวิตบนโลก ทั้งมืดและหนาว ถ้าดวงอาทิตย์ไม่ทำงานไม่นานโลกจะเป็นเหมือนไอศกรีมก้อนใหญ่ ดวงอาทิตย์พักร้อน เขาไปที่ดาวดวงอื่นแต่ที่นั่นไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำ
ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่
ไม่มีคน ไม่มีนกไม่มีหมา ไม่มีอะไรเลย แล้วจะสนุกตรงไหนถ้าไม่มีใครเลย
ดวงอาทิตย์ตระเวนไปในอวกาศหาที่พักร้อนที่สวยงามและตื่นตาตื่นใจแต่เขาไม่ชอบเลยจึงกลับมาที่โลก ดวงอาทิตย์ตกใจเมื่อเห็นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในความมืดและหนาวเกือบเป็นน้ำแข็ง
นี่เกิดอะไรขึ้น
เรากำลังจะแข็งตายเพราะดวงอาทิตย์ ไม่ส่องแสง
เราเป็นต้นเหตุหรือนี่ เพราะเราไม่ทำงานโลกจึงอยู่ในความมืด และหนาวเย็น เราจะต้องกลับไปทำหน้าที่เดี๋ยวนี้
ดวงอาทิตย์รู้แล้วว่าเขามีความสำคัญต่อทุกชีวิตบนโลกมากเพียงใด ดวงอาทิตย์รักโลกจึงกลับมาทำงาน เขาไม่อยากไปเที่ยวที่ไหนอีกแล้ว
ทำงานมาเกือบ 5,000 ล้านปี และยังทำต่อไปเพื่อให้โลกน้อยๆมีชีวิตชีวา ไม่มีที่ไหนน่าชื่นชมไปกว่าโลกนี้อีกแล้ว
ขอบคุณดวงอาทิตย์ที่ดูแลเอาใจใส่พวกเราเสมอ หนูแตรกับน้าฮีฮอและเพื่อนตุ๊กตาทั้งหลายยังคงอยู่ที่นั่นในห้องของเล่นเด็กไปจนกว่าเด็กๆจะเติบโต บางทีเมื่อเด็กๆโตแล้วอาจส่งต่อให้น้องที่เล็กกว่า หรือบริจาคตุ๊กตาบางตัวให้น้องๆที่ต้องการเพื่อนที่ดีอย่างพวกเขา ตุ๊กตาทั้งหลายคงคิดถึงกัน คิดถึงวันนี้ที่พวกเขาสนุกด้วยกัน
แต่ที่จริงอยู่ไหนเราก็สนุกได้
หน้าที่ของเราคือทำให้เด็กๆมีความสุขนี่ครับฮีฮ่าฮ่า
แตรนแตรน
โตโตโตสูงใหญ่แข็งแรงสะบัดกิ่งสะบัดใบให้แรงแรงแรง โตโตโตสูงใหญ่แข็งแรงสะบัดกิ่งสะบัดใบให้แรงแรงแรงเติบโตมาจากพื้นดิน ฉันยืดตัวขึ้นสู่ฟ้าไกล สะบัดกิ่งสะบัดใบ ฉันคือต้นไม้ ต้นไม้ที่กำลังเติบโต โตโตโตสูงใหญ่แข็งแรงสะบัดกิ่งสะบัดใบให้แรงแรงแรง โตโตโตสูงใหญ่แข็งแรงสะบัดกิ่งสะบัดใบให้แรงแรงแรงลมโชยชวนพาชื่นใจ ฉันโบกไหวแกว่งไกวร่าเริง ฟังเพลงต้นไม้ ต้นไม้บันเทิงยิ่งร่าเริงก็ยิ่งเติบโต โตโตโตสูงใหญ่แข็งแรงสะบัดกิ่งสะบัดใบให้แรงแรงแรง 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 Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah, yeah. Ba-da-ba-ba, ba-da-ba-da-da. ฮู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  ดวงตะวันทอแสงมาทุกเช้าความเศร้าก็หายไป ดวงตะวันสดใสทุกวันฉันยิ้มเบิกบาน ร้องเพลงทักทายตะวันสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาเล่นด้วยกันนะ เรายิ้มเบิกบาน ดวงตะวันจะลาลับทุกเย็นฉันขอสัญญา ดวงตะวันจะมาใหม่ให้เรายิ้มเบิกบาน ร้องเพลงขอบคุณตะวันเอาขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้ความสดใสและยิ้มเบิกบาน โอ้